ภาษาใต้มีมากมายจังหูเม็ด แหลงทั้งคืนก็ไม่เสร็จ เจ็บเบ็ดหัว ฟังไม่ทัน แหลงสั้นๆ ลิ้นระรัว มีถ้วนทั่ว เชิญมานั่ง ลองฟังแล สวัสดีครับ สมาชิก 3อ โลกตอใต้ทุกท่าน นี่คือรายการเรื่องเล่าภาษาใต้ อยู่กับผม อ.ที่ 1 รายงานตัวนะครับ วันนี้มาแหลงกันถึงเรื่องครูหมอโนราห์ ซึ่งเป็นความเชื่อมาตั้งแต่สมัยโบราณของคนใต้ และภาคอื่นๆ ก็มีนะครับ มีความเชื่อแบบนี้อยู่ทั่วทั้งประเทศทุกภาค แต่สำหรับของภาคใต้นะครับ สองความเชื่อใหญ่ๆ นั่นก็คือมโนราห์กับหนังตะลุง ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ก็มีครูหมอทั้งสองอย่าง ซึ่งเป็นความเชื่อมาตั้งแต่บรรพบุรุษ วันนี้ก็มาเล่ากันนะ มาเล่าให้ฟัง หากจะแหลงก็ต้องยกเรื่องราวเมื่อครั้งอดีตมาให้ฟังกันก่อน ว่าในสมัยกรุงธนบุรี หลังจากกรุงศรีแตกแล้ว พระเจ้าตากสินทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของศิลปะการแสดงพื้นบ้าน จึงได้ส่งชาววังมาสืบวัฒนธรรมที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งสมัยนั้นเป็นประเทศราชที่ได้รับความเสียหายจากสงคราม ตอนนั้นครูโขนที่มาจากกรุงธนบุรีกับครูมโนราห์ทางใต้ ได้ร่วมสอบความตรงกันของทางวัฒนธรรมจนเสร็จสิ้น ในตำราครูโขนละครจึงได้นำเอาครูมโนราห์มาเป็นตัวแทนครูชาตรี ในการครอบครู ครอบเศียรที่ได้รับเลือก เศียรที่ได้รับเลือกนั่นก็คือเศียรพ่อแก่ เทิดมโนราห์ และเศียรพระพิราพ จากจุดนี้เองทำให้เห็นว่าครูหมอมโนราห์นี่มีเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ในลำดับรองลงมาจากมหาเทพและพระอิศวร พระพรหมเป็นต้น หากงานใดไม่มีการนำเชิดมโนราห์มาร่วมพิธี จะถือว่างานครอบครูนั้นไม่สมบูรณ์ เพราะขาดตัวแทนของครูละครนอก วันนี้สังคมชาวใต้ยังคงมีครูหมอเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่เคยเลือนหายไปไหน เพราะชาวใต้รู้ดีว่า หากเพิงเฉย ไม่สนใจ ไม่นับถือ แล้วแรงครูจะทำให้บังเกิดอาถรรพ์ และความเป็นไปต่างๆ เช่น อยู่ๆ ก็ทำให้เกิดความเจ็บป่วยที่ศาสตร์การแพทย์ปัจจุบันไม่สามารถรักษาให้หายได้ หรือแม้แต่สามารถทำให้เกิดอาการวิกลจริตแก่สมาชิกครอบครัวได้ แต่เมื่อทำพิธีขอขมา แล้วหันมาใส่ใจนับถือ เปรตภัยเหล่านั้นก็จะหายไป เรื่องราวความเชื่อศักดิ์สิทธิ์นี้หากจะเล่ากันคงไม่มีวันจบสิ้น เพราะครูหมอนั้นสามารถบันดาลให้เกิดเปรตภัยได้ 108 ประการ พื้นที่ที่มีการนับถือของครูหมอโนราห์อย่างเข้มข้นก็ได้แก่จังหวัดตรัง นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา นี่ก็คือเป็นสี่จังหวัดหลักๆ ที่เชื่อว่ามีการทำพิธีครูหมอของประจำบ้านแต่ละบ้านทุกๆ ปี ครูหมอนั้นก็คือบรรพชนที่เคยมีชีวิตในอดีต และเมื่อละสังขารไปแล้วยังคงปกปักรักษาลูกหลาน ครูหมอประเภทนี้อาจจะเรียกว่าตายายครูหมอ บางประเภทก็เป็นครูที่เคยสอนศิลปะใดๆ แก่ศิษย์ และศิษย์ก็น้อมมานับถือ เมื่อท่านละสังขารไป ครูหมอพวกนี้ก็อย่างเช่น ครูหมอสอนโนรา ครูหมอสอนหนังตะลุง ครูหมอช่างเหล็ก ครูหมอปืน เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีครูหมอที่เกิดจากเรื่องเล่าในตำนานการเกิดมโนราห์ เหล่านี้จะเรียกว่าราชครูมโนราห์ ได้แก่ พ่อขุนศรัทธา แม่ศรีมาลา แม่ศรีคงคา พ่อเทพสิงหร พระยาสายฟ้าฟาด พระยาโสมน้ำ พระยาลุยไฟ พรานบุญ เป็นต้น ราชครูนั้นเป็นคนในตำนานที่มียศถาบรรดาศักดิ์นั่นเอง ครูหมอนั้นเป็นเหมือนศูนย์รวมความศรัทธาในเครือญาติของชาวใต้ จึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมคนใต้จะเป็นคนที่มักจะอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม อย่างเช่นสังคมชาวใต้ เนี่ยเห็นกันมากมายที่ว่าต่างถิ่นมาอยู่ด้วยกัน เช่นในกรุงเทพมหานครนี่ก็ คนใต้ก็จะอยู่รวมแห่งเดียวกัน ทุกๆ วันประเพณีหรือว่าวันสารทเดือน 10 ต่างๆ นี่คนใต้ไม่ว่าอยู่ที่ไหนนะ จะต้องกลับมาบ้านเพื่อเข้าร่วมพิธีเซ่นไหว้ครูหมอ และร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ครูหมอ ปู่ย่าตายาย หรือผู้ที่ล่วงลับ ครูหมอจึงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอานุภาพในการรวมกลุ่มของคนชาวใต้ให้เข้มแข็งและมั่นคง สำหรับครูหมอโนรานี่ อีกนัยหนึ่งก็คือกล่าวว่าเป็นบรรพบุรุษของโนรา บางทีจะเรียกว่าครูหมอตายาย คือโนราจะนับถือครูหมอเป็นครูโนรา และนับถือบรรพบุรุษของตน ซึ่งเรียกว่าตายาย คนทางภาคใต้ส่วนใหญ่มีตายายเป็นโนรา ครั้นสมัยก่อนนิยมโนรากันมาก คนดีคนเก่งต้องสามารถรำโนราได้ ผู้ที่รำโนราถือว่าโนรามีครูแรง ใครทำผิดจารีตหรือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่เหมาะไม่ควร ก็จะถูกครูหมอกระทำให้มีอันเป็นไปต่างๆ นานา เวลาได้รับความทุกข์ยากต่างๆ ก็จะบนครูหมอให้พ้นจากความทุกข์ยากหรือลูกหลานตายาย โนราบางคนที่เจ็บป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ ทำการรักษาด้วยหมอหลวงแล้วก็ยังไม่หายจากอาการ ก็จะเชิญครูหมอโนรานี่เข้าประทับทรง เพื่อถามถึงสาเหตุของอาการป่วยและวิธีการรักษา และเมื่อพ้นจากความทุกข์ยากแล้วก็จะแก้บนด้วยการเล่นโนราโรงครู หรือแก้บนด้วยการถวายหัวหมูเป็นต้น ในการแก้บนก็จะเชิญครูหมอโนราเข้าประทับทรงเพื่อรับของแก้บนอีกครั้งหนึ่ง ครูหมอโนราจึงถือเป็นเทพที่ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมีอยู่หลายองค์เช่นกัน บางทีก็คือแบบชื่อเดียวกัน อย่างเช่น แม่ศรีคงคา พ่อเทพสิงห์หอน ขุนพราน ยาพราน พรานบุญ พรานหน้าทอง พรานทิพย์ พรานเทพ พ่อขุนศรัทธา นายแสน หลวงคงวังเวน พระยาถมน้ำ พระยาลุยไฟ พระยาสายฟ้าฟาด พระยาเมือง พระยามือเหล็ก พระยามือไฟ ตาหลวงคง แม่เมาเกริน แม่แขนอ่อน เป็นต้น นี่ก็คือรายชื่อของครูหมอโนรานะ ที่ว่าหลายๆ โรงที่ต้องชื่อเหมือนกัน เพราะจากหลายๆ ฝ่าย หลายๆ ความเชื่อ หลายๆ ที่มา ไม่ว่าจะเป็นมโนราห์ทางใต้ตรัง ใต้สงขลา ใต้นคร ใต้พัทลุง ก็คือชื่อเหล่านี้จะไม่ผิดเพี้ยนไปจากตำนานหลายๆ แห่งที่มา แต่อาจจะที่มาของโนราอาจจะแตกต่างกันไปจากอดีตจนถึงปัจจุบัน สำหรับวัตถุประสงค์ในการประทับทรงนี้ก็คือ เป็นการเชื้อเชิญตาหลวงเข้าทรง เป็นการทำพิธีเพื่อเชิญวิญญาณบรรพบุรุษที่เป็นโนรา ซึ่งเรียกว่าตายายเนี่ย บางแห่งบางที่เรียกว่าตาหลวง มาประทับทรงลูกหลานที่เป็นคนทรง เพื่อแสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษ เพื่อความมีสวัสดิ์มงคลแก่ชีวิตครอบครัว หรือเพื่อถามอาการเจ็บป่วยของลูกหลานที่รักษาหมอหลวงไม่หาย หรือการแก้บนในกรณีที่ได้บนบานไว้ก่อนหน้านี้ ก็จะมีการทำพิธีกรรมแบบเป็นขั้นเป็นตอน ไม่ว่าจะเป็นการจัดเตรียมสิ่งของบูชา การจัดลงบนผ้าขาว แล้วก็ต่อมาก็คืออัญเชิญคนทรงขึ้นนั่งบนแคร่ มีการจุดเทียน อธิษฐาน หรือคำว่ากาดครูหมอ ถือเป็นสาเหตุที่มาของวันนี้ว่าจะให้ครูหมอมาช่วยเรื่องใด หรือมาเพื่อแก้บน ก็ให้ครูหมอมารับของแก้บนด้วย เพื่อจะให้ได้กาดเหนื่อย หลังจากนั้นอันคนที่จะทำการแก้บนนั้นก็ยื่นขันให้กับคนตรง เพื่อคนตรงรับขันแล้วก็จัดฉากครูเพื่อเชิญครูหมอ หรือตาหลวงเนี่ยมาประทับทรง หลังจากที่ตาหลวง ประทับทรงแล้ว บางท่านก็ คือไม่รู้ตัว นะ ไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรไปหลังจากนั้น สำหรับความเชื่อของครูหมอโนรานี่หรือตายายนี่เป็นความเชื่อของชาว ไทย คือแหลงได้ 100% ว่าเป็นคนภาคใต้ทั้งหมด ที่มีบรรพบุรุษเป็นมโนรา เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล แต่หากมองในแง่มุมของประโยชน์และคุณค่าที่มีต่อสังคม จะเป็นความเชื่อที่แฝงไปด้วยการอบรมสั่งสอน ลูกหลานคนรุ่นหลังให้มีความกตัญญูต่อบุพการี เป็นการส่งเสริมให้คน รุ่นหลังนี่มีคุณธรรม จริยธรรม โดยเฉพาะเป็นการแสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษนั่นเอง นี่นะครับสำหรับความเชื่อของครูหมอโนรา ซึ่งวันนี้ ทางผู้เล่าได้เอามาฝากกับท่านสมาชิก หลายๆ เรื่องราวนะครับ เกี่ยวกับครูหมอโนรากับหลากหลายความเชื่อ หลากหลายที่มา ย่อมแตกต่างกันออกไป สำหรับ ท่านสมาชิกท่านไหนที่ว่ามีความเชื่อหรือมีความรู้เรื่องราวตรงเนี้ย ก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิป แล้วก็ทางผู้เล่านี่จะพยายามหาเรื่องราวเกี่ยวกับ โนราโรงครู อันนี้เรามีครูหมอแล้วก็ต้องมีพิธีกรรมโนราโรงครูที่ว่า ทุกคนเห็นอยู่เป็นประจำในทุกๆ ปี ที่เห็นกันมากมายก็คือในแถบจังหวัดนครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง และก็สงขลา อันนี้คือสี่จังหวัดหลักๆ เลยที่ว่ามีพิธีกรรม ไหว้ มโนราโรงครูนี่นะ ทุกปี ไม่ใช่ทำกันรวมเป็นจังหวัดนะครับ แต่ว่าคือทำเป็นหมู่บ้าน ของหมู่บ้านของคนในเครือญาติ นั่นๆ ที่ว่าเป็นลูกหลานของโนรา หมดเวลาแล้วครับท่านผู้ฟัง ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่เรื่องหน้า วันนี้สวัสดีครับ